สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูผัดหน่อไม้ดองใส่วุ้นเส้น หน่อไม้ดองก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ เอามาผัดใส่วุ้นเส้นแล้วก็หมูสับ เป็นอะไรที่อร่อยลงตัวมากๆ แถมทำง่ายด้วยนะคะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำวุ้นเส้นมาแช่น้ำเตรียมไว้ก่อนเพื่อให้เส้นนิ่ม วุ้นเส้นแม่ลุงใช้ประมาณ สี่สิบ กรัม ใส่น้ำสะอาดลงไปให้ท่วมเลยนะคะ จากนี้นำหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มเอามาล้างให้สะอาด ล้างได้หลายๆน้ำเลยนะคะ จนกว่าจะมั่นใจ อีกอย่างเราไม่รู้ว่าหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ย ขั้นตอนหรือว่าวิธีทำของเขาทำแบบไหนนะคะ ไม่เหมือนที่เราทำเองนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมาล้างให้สะอาดซะก่อน เพื่อความมั่นใจก่อนที่เราจะเอาไปบริโภค พอล้างสะอาดดีแล้วก็บีบคั้นน้ำออกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนำหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มเอาลงไปลวก วิธีนี้ก็จะช่วยลดความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองได้เยอะเลยล่ะค่ะ เวลาเราเอาไปประกอบอาหารนะคะ ก็จะทำให้ประกอบอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ปรุงรสชาติได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้รสชาติอาหารอร่อย อพอเราลวกสุกแล้วเนี่ย เวลาเอาไปผัดนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นาน และที่สำคัญได้ความสดความสะอาดด้วยนะคะ พริกจินดาแดงเอามาหั่นเฉียง ใช้สักประมาณ สี่ถึงห้า เม็ด นำใบมะกรูดมาฉีกนะคะ ใช้สักประมาณ สามถึงสี่ ใบ อันนี้เขาเป็นใบเล็กนะ แม่ลุงก็เลยใช้เยอะ ในส่วนของพริกแกงนะคะ ก็จะมีพริกจินดาแดงกระเทียม ความเผ็ดปรับตามชอบค่ะ เกลือแกงหนึ่งช้อนชา ตามทุกอย่างให้ละเอียด ขั้นตอนในการทำนำพริกกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้เอาลงไปผัดกับน้ำมันให้หอม พอพริกกระเทียมส่งกลิ่นหอมได้ที่ดีแล้วใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ผัดหมูสับให้สุก อ่ะพอหมูสับสุกดีแล้วใส่วุ้นเส้นค่ะ เหยาะน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นตัวล่อให้วุ้นเส้นสุกได้เร็ว จากนี้เราก็จะปรุงรสชาติต่อเลย ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดไปจนกว่าวุ้นเส้นจะสุกนะคะ อ่ะพอวุ้นเส้นสุกดีแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองที่เราลวกไว้ลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน หน่อไม้ดองไม่จำเป็นต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าเราลวกจนสุกแล้ว พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วลองชิมรสชาติดูค่ะว่าชอบรสไหน ปรับในแบบที่ตัวเองชอบได้เลย จากนี้ใส่เป็นใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกจินดาแดงหั่นเฉียง ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ อ่าเห็นไหมว่าทำง่ายมากๆเลยสำหรับเมนูนี้ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูผัดหน่อไม้ดองใส่วุ้นเส้น เป็นเมนูกับข้าวที่ทำง่ายๆ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ อร่อยครบรสมากๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันเข้ากัน ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ